สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับหนูค่ะฟ้าใส เขมิกาค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนกับว่าพี่แม็กค่ะเป็นโจทย์ค่ะโจทย์คือนี่ค่ะ โอเค โจทย์เนี่ยก่อนอื่นนะคะมันเป็นโจทย์คู่อันดับเราก็ต้องหาว่าอันนี้เนี่ยเป็นคือจุดพิกัดอะไร เราจะได้ a เท่ากับแกน x คือหนึ่งแกน y คือสี่แกน x นะคะ คือแนวนอนค่ะ ส่วนแกน y คือแนวตั้งค่ะ ถ้าเกิดสมมติ a อะค่ะอยู่แกนหนึ่งใช่ไหมคะ ตรงแกน x เนี่ยเท่ากับหนึ่งใช่ไหม จะได้ x เนี่ยคืออยู่ด้านหน้าค่ะ จะเป็น x กับ y จะได้ x เป็นหนึ่งแล้ว ตัวอันนี้เนี่ยสูงสี่ก็จะกลายเป็นสี่แกน y เป็นสี่เราจะได้ b ต่อไปค่ะ b จะได้เท่ากับสามกับหกค่ะ แกน x สามแกน y หกค่ะ c หกกับสาม x แกน x หกแกน y สาม d ตัว d นะคะ จะได้แกน x เท่ากับสี่และแกน y เท่ากับหนึ่งค่ะ อ่ะ วิธีการทำนะคะ ซึ่งดูแล้วเหมือนจะยากใช่ไหมคะแต่ว่า วิธีการทำเนี่ย คือ Shoelace Formula หรือ Gauss Area Formula ค่ะเรียกได้สองชื่อ วิธีทำค่ะก็ตั้งเป็นแบบนี้นะคะ ที่เป็นขีดข้างๆเลยค่ะ คือ absolute นะคะ แล้วก็เอาตัวคู่อันดับเลยค่ะ มาเรียงไว้ตรงนี้เลยค่ะมีเรียงไว้ข้างในเป็นแบบนี้ แต่อันนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราเติมต้นด้วยอะไรเนี่ย เราต้องปิดท้ายด้วยอันนั้นค่ะ จะได้ จะได้ x หนึ่งกับ y หนึ่ง x สอง y สอง x สาม y สาม x สี่ y สี่ สมมติจุดที่ x สี่ y สี่ ก็ต้อง เอาอันแรกเนี่ยก็คือ x หนึ่ง y หนึ่งเนี่ยมาปิดท้ายตลอดเลยค่ะ อ่ะ คูณทะแยงขึ้นเครื่องหมายตรงข้ามและคูณทะแยงลงตัวหมายเหมือนเดิม คูณทะแยงลง คูณค่ะจะได้หก เก้า หก และสิบหกค่ะ อ่ะ ต่อไปคูณทะแยงขึ้น ลบสิบสอง ลบสามหก ลบสิบสอง และลบหนึ่งค่ะ ความจริงเนี่ย ได้สิบสอง สามหก สิบสอง และหนึ่ง แต่เขาบอกว่าเครื่องหมายตรงกันข้ามค่ะ จากบวกก็กลายเป็นลบค่ะ แล้วก็จะได้เศษหนึ่งส่วนสองคูณลบสิบสองบวกลบสามหกบวกลบสิบสองบวกลบหนึ่งบวกหกบวกเก้าบวกหกบวกสิบหกค่ะ บวกกันแล้วนะคะ เราจะได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณลบหกสิบเอ็ดบวกกับสามสิบเจ็ดค่ะ แต่ทุกคนคะ เราดูดีๆนะคะ ตรงใน absolute เนี่ย คือถ้าเป็นลบนะคะ ถึงแม้จะแบบมีตัวเป็นลบอะค่ะ แต่เขาจะแปลเป็นบวกทันทีค่ะ เพราะว่ามันคือระยะห่างจากจำนวนนับจนถึงศูนย์ค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้เท่ากับยี่สิบสี่ใช่ไหมคะ ตอนแรกเราได้ลบยี่สิบสี่ แต่ระยะห่างจากจากตัวยี่สิบสี่เนี่ย ลบยี่สิบสี่ไปถึงศูนย์เนี่ย เท่ากับยี่สิบสี่ค่ะ เราจะได้ยี่สิบสี่นะคะ อ่ะ ตัดตัดตัดค่ะ จะได้เหลือแค่สิบสอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบสิบสองค่ะ พื้นที่ของสี่เหลี่ยมรูปนี้ จบแล้วนะคะสำหรับวันนี้ วันนี้นะคะหนูขอลาไปกันค่ะ ขอบคุณค่ะ